สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่อง มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางเลขคำนวณของพ่อรีแบบด่วนๆนะครับ เพิ่นว่าให้มาเอาตอนแลงนะครับ งวดก่อนเพิ่นให้ 821 นะครับ เลขคำนวณของเพิ่น วันนี้หมอรวยก็เลยมาตามให้แบบด่วนๆนะครับ เพิ่นบอกว่ามาเอาตอนแลงเด้อหมอรวยนะครับ ก็ได้มาเอานะครับ ก็มาชมสวนผักพ่อรีว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด แปลงผักเพิ่นคืองามปานนี้นะครับ แล้วก็เฮ็ดจั่งใด ผักคือปลูกเป็นแถวงามแท้นะครับ มาเบิ่งขั้นตอนการทำของแม่ตุ้ยนะครับ ปลูกเป็นแผนกปลูก ส่วนพ่อรีเฮ็ดแปลงเด้อพี่น้อง เบิ่งแปลงเพิ่นนะครับ งามปานก่อก้อนอิฐนะครับ อันนี้เป็นดินนะครับ บ่แม่นก้อนอิฐ เอา เฮาลองไปรับชมรับฟังนะครับ สำหรับแนวทางของพ่อรีนะครับ แม่ตุ้ยเพิ่นก็ปลูกผักถ่าพ่อรีนะครับ เดี๋ยวลองไปตามแนวทางของพ่อรีกันครับ ว่าพ่อรีเพิ่นจะให้เลขคำนวณสูตรเด็ดของเพิ่นเป็นตัวใดนะครับ ลองไปติดตามกันครับ ไปกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับ หมอรวยกลับมาตามแนวทางเลขคำนวณแม่นๆของพ่อรีนะครับ ในงวดก่อนรู้สึกว่าพ่อรีจะให้ตัวใดก็พอ
821
821 ครับ เป็นเลขคำนวณของพ่อรีเนาะ
ครับ ครับ
821 ก็เข้าตรงๆเลยพ่อเนี่ย
มันก็ส่วนมากมันสิเข้าอยู่เรื่อย แต่ว่ามันสิเข้าสองตัว
บ่ค่อยสามตัว
เออ คันสามตัวก็สามตัวตรงเลย
ให้เข้านะ
แม่น แล้วก็ไอ้ เป็นไอ้ท้ายรางวัลสามตัว หน้าสามตัวจังซี่ล่ะ
ครับผม
แต่มันก็เข้ามาเรื่อย
เข้าเรื่อยเนาะ แต่บ่เข้าตรงๆไปเข้าหน้าหาเที่ยก็ได้
ครับ
แต่ว่างวดนี้ก็มาตามให้แล้วเด้อนะครับ ด่วนๆเลขคำนวณนะครับ แม่นๆของพ่อรีงวดก่อนเพิ่นให้ 821 นะครับ ถ้าเข้าตรงๆมาเลย 21 เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
วันนี้ก็ได้มาตามให้ มาหัวค่ำ เสร็จจากภารกิจไปตากข้าวตากน้ำ เลยฝากมาหาพ่อรี ว่าพ่อรีสิคำนวณให้ช่วงแลงๆว่าซั่น
ครับ คำนวณเรียบร้อยแล้วครับ เลขที่ได้สามตัวนี่ สามตัวบนนี่ 552
เงียบกับพ่อรี
552 ครับ
ได้ยินแว่วๆคือไวเด้
อ๋อ
ปล่อยเลยเนาะว่า 552 เนาะพ่อเนาะ
ครับ คำนวณสองตัวท้ายนำ
สองตัวท้าย สองตัวล่างบ่
สองตัวล่างครับ
ตัวใดพ่อ
สองตัวล่างได้ 16 ครับ
แหมนะครับ ไวเถอะเนาะพ่อรีงวดนี้เนาะ ให้เขียนๆเลยตัวนี้
ที่จริงอยากให้ต่อปั๊บพุ้นน่ะ เขาจังสิบ่ได้ว่าเฮา
เออ เนาะครับ เพราะว่าซุมื้อนี้มันก็มีหลายอาจารย์หลายท่านเนาะ หลายสำนัก แม่น หลายๆช่องก็มีหลายอาจารย์ของแต่ละช่องแต่ละช่อง บางทีมาท่วมกันก็ว่าเขาอาจจะเป็นเลียนแบบเขาบ่จังซี่เนาะ
เออ แม่นๆ
ให้ดีสุดคือว่าเลขออกปุ๊บ ช่วงแรกมาเอา ปล่อยเลยทางดีเนาะพ่อเนาะ
แม่น สิเอาจังซั่นล่ะ
ต่อไปเนาะพ่อเนาะ
แม่นๆ
แต่บางทีเฮาก็เวลาบ่ทัน คนพักคนยาก
ครับ บ่ สิพยายามเอาให้
สิพยายามเอาให้แบบไวๆเลย
ให้ไวๆเลย
เลขออกหัวแรกมาโลด
เขาจังบ่ได้ว่า โอ้ย อันนี้ก็ของเฮาล่ะ อันนี้ก็ของเฮาล่ะ บ่ได้ว่าซั่นนะ นี่คำนวณมาโดนแล้ว
อันนี้ก็ นี่มื้อนี้สายจักหน่อย
ครับ อันนี้ก็สิกล้าปล่อยสองตัวล่างนี่ มันออก 32 แล้วก็มาออกไอ้ 21 เนี่ย
ก็พอเฮ็ดลองเบิ่งแล้ว
เฮ็ดลองเบิ่งแล้ว
จะได้กล้าปล่อยไผ
ทันได้กล้าปล่อย มันมีสามงวดที่มันออกต่อกันมา ก็เลยว่า เออ คันงวดนี้ออกสิเอาให้เพิ่นสองตัว
จังสิปล่อยสองตัวล่างให้
แม่น
เขาทดสอบทดลองมาแล้ว
มันก็มาออกอีหลี
ทดสอบทดลองมาแล้ว มั่นใจแล้ว ต้องให้พี่น้องเอฟซี
แม่น บ่แม่นว่าอยู่ๆ เฮาออกมาเอาออกมามั่วเลย เดี๋ยวจักหน่อยมีคนตำหนิ มีคนนั่นนั่นอีก
พอลี่ต้องเก็บสถิติก่อน
แม่น เก็บสถิติเจ้าของก่อน
เบิ่งว่าเฮาเฮ็ดนี่มันเข้าบ่
แม่น
ให้มันเข้า เริ่มสองสามงวดไปแล้วเข้า เออ จังสิปล่อยให้เอฟซี
บ่แน่ใจ เฮ็ดมาโดนจนว่าเฒ่า ยังว่าเฒ่ากับเลข
คือปกติแล้ว
บ่กล้าให้เพิ่น
นะครับ พอลี่ก็ว่าง่ายก็เป็นมือใหม่สำหรับการคำนวณ
ครับ บ่แม่นมือใหม่ มือเก่าอยู่ แต่ว่าแฮงบ่กล้าเอาหมู่นี้ออก โอ้ มันมีผิดมีถูก มีผิดมีถูก
สมัยนั้นนะพ่อ
เฮาต้องปรับปรุงแก้ไขมาตลอด พอปรับปรุงแก้ไขมาตลอด มีความมั่นใจระดับหนึ่งว่า เออ ถึงมันสิพลาดก็พลาดน้อยที่สุด ก็จั่งได้เอามาออก
คือว่าพอลี่นี่ซุ่มมาตลอดแล้ว
ซุ่มมาแต่โดนแล้ว
โอ้ย หมอรวยบ่รู้ข่าวตัวนี้
คนมักเลขมันต้องนั่นตัว
ต้องหลากหลายเด้อพ่อเนาะ
เออ คนแย่เฮาต้องคนให้มันถึงเด้ ซั่นมันบ่ได้แย่
ก็เลยต้องมีหลากหลายเนี่ย
แม่นๆ
แค่ว่าบ่ได้แสดงว่าของนี่เฮ็ดคำนวณ
แม่นครับ
พอเห็นผลงานแล้วต้องค่อยเอามาแบ่งพี่แบ่งน้องนะครับ งวดก่อนเพิ่นให้ 821 นะครับ ก็ตรงๆ นะ งวดนี้พอลี่คำนวณแล้วๆ ให้มาด่วนๆ 552 นะครับ เป็นเลขบนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
16 เป็นเลขล่าง
อันนี้ถือว่าใหม่ที่สุดแล้วครับ สูตรปรับปรุงเนี่ยนี่
สูตรปรับปรุงเลขล่าง
สูตรปรับปรุงทั้งสองอย่างเลย
ทั้งสองอย่างนะพ่อเนาะ เห็นผลแล้วเนาะพ่อ
เห็นผลแล้วครับ
พอกระลบมองแล้วไก่ตัดให้ 5 กับ 52 นะครับ เลขสามตัว สามตัวบน ก็ตัดให้ 55 กับ 52 ส่วน 16 ล่างนี่กลับเอาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้กลับให้
ครับ
แต่ว่าสามตัวนี่ตัดแค่น้อยนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
เพื่อว่าให้เห็นภาพเนาะ
มองเห็นภาพ ผู้ลางคนก็มองบ่เห็นภาพคือว่า
บางคนเพิ่นก็ซื้อ อาจจะก็เป็นคุณยายคุณตานะครับ เพิ่นก็อาจจะบ่เห็นภาพ ให้เจ็ดให้เห็นเลยนะครับ แต่ว่าก็
สูตรปรับปรุงกำลังอัน ผู้ลางคนอยากเล่น ผู้ลางคนอยากเอาสูตรคำนวณมาลง บ่ปรับปรุงมาให้พี่น้องพากันเสียเงินเสียทองหลายนะ ก็เลยเอาลองสูตรปรับปรุงเบิ่งหามันดีกว่า
ระหว่างสามตัว 55 กับ 52 มักตัวใดพ่อ มีตัวมักบ่ หรือให้ทั้งคู่เลย
มักสามตัวเลย
มาสามตัวเลยเนาะ
แม่นครับ
อ้าว พี่น้องเด้อ ได้ยินชัดเจนชัดแจ้งนะ
เพราะว่าซื้อลอตเตอรี่ก็สิไปหาซื้อสามตัวนี่
เด้ โอ้
บ่แม่นเฮ็ดแล้วบ่ซื้อเลย
บ่ได้สามตัวก็บ่เอา
บ่เอา บ่เอา
เอา เพราะว่าเขาเฮ็ดไว้เขาก็ซื้อได้ เรียกได้ไวเนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่น
บางคนก็ว่า ช้ามันก็หาเรียกยาก ปล่อยไวเขาก็ผู้ให้เนี่ยมีโอกาสเรียกได้ก่อน
แม่นครับ แม่น
เที่ยวหมอรวยสิปล่อยมื้อเช้าเนี่ย พอลี่ไปแล้ว <laughs> อาจารย์จะได้แล้วเนาะ พอลี่เนาะ
เพราะว่าผู้เพิ่นว่า เออ พอเป็นจะติดตาม พอเป็นจะได้เงินนำอยู่ตัวนี้ เพิ่นก็จะได้แต่เร็วๆกว่าหมู่
นี่นะครับ เขียนให้ชัดแจ้งนะพี่น้องนะครับ บนล่างนะครับ เขียนให้แจ้งๆเลยนะครับ สำหรับเอฟซีนะครับ ผู้ใดบ่แน่ใจนะครับ ก็เขียนให้แล้ว บนล่างแยกให้ต่างหาก ให้พอมีทุนก็บนล่างก็สลับทั้งบนทั้งล่างเลยนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
16 อาจซื้อบนก็ได้นะครับ หรือ 52 ไปซื้อล่างก็ได้ แต่ว่าสูตรพอลี่นี่ส่วนใหญ่จะตรง บ่แม่นบ่
ครับ ครับ
บ่ค่อยลงล่าง บ่ขึ้นบนบ่
ครับ
ให้บนคือบน ให้ล่างคือล่างกันบ่ส่วนใหญ่
แต่ว่ามันก็จะออกเป็นล่างเป็นบนอยู่ดิ
เด้ โอ้ ก็ยังเป็นล่างเป็นบนอยู่เนาะ
เออ แม่น
ก็แสดงว่าพอลี่ให้มานี่
ว่าแต่ถือว่ามันออกก็ถือว่าใช้ได้นะ
แม่นแม่นแม่นนะครับ เอาบนล่างเลยนะพี่น้องเด้อนะครับ 52 บนล่าง 55 บนล่างก็ได้นะครับ 16 บนล่างก็ได้นะครับ เป็นแนวทางของพอลี่นะครับ ถือว่าสูตรนี้สูตรปรับปรุง
สูตรปรับปรุงเลยครับๆ
ปรับปรุงดีขึ้นเรื่อย
ปรับปรุงมาทุกขณะมาเรื่อยๆ ปรับปรุงนำสู่ปีอะ
ครับ
ลองเบิ่งแล้วถือว่า เออ ใช้การได้เลย
ครับ
สูตรนี้ใช้การได้
สูตรคำนวณพอลี่ให้ก่อนไผเลยในวันนี้ เพราะว่าย่านอาจารย์อื่นมาก่อน
ครับ เพิ่นสิหาว่าเลียนแบบเพิ่น
เออ
ความแม่นอ่ะ
แม่นอยู่ดอก พอลี่มัน
อีกอย่างหนึ่งเฮาก็สิมาลงเรื่องอันหมู่นี้
ครับ
กับนำเพิ่นน่ะนะ
แต่เก่าก็มีแต่ความฝันเนาะ
ครับ ครับ
เขาก็ว่า โอ้ พอลี่มันจะลงก็สิไปเอานำหมู่มาติ
บ่แม่น ที่จริงนี่เฮ็ดมาแต่โดนแล้ว แฮ่งเฮ็ดซื้อเองมาแต่โดนแล้ว
แค่ว่าบ่บอกใคร
บ่บอกไผ ยังถือว่า ต้องให้มันเกิน 50 เปอร์เซ็นต์น่ะ เฮาจั่งได้บอกคนได้ มันจั่งบ่คือตั๋ว
ครับ เอานะครับ ก็ลองเบิ่ง ก็จับหาซื้อฉลาก N3 นะครับ N3 บ่มีอั้นเด้อพ่อ
N3 แบบใดเนาะ
N3 นี่เป็นหวยรัฐบาลไทย ที่ถืกกฎหมาย สามตัวบน สองตัวล่าง สามารถซื้อได้บ่มีอั้น ขายใบละ 20 บาท
โอ้ ยังบ่ฮู้ซั่นนี่
ขายใบละ 20 บาทบนล่าง สามตัว สามตัวบน สองตัวล่าง ให้ถืกสามตัวบน สามตัวตรงนี่มีแจ็คพอตล้านหนึ่ง เฮาสามารถเอาเลขพ่อรีไปซื้อได้เลย
โอ้
ซื้อให้ถืกสามตัวตรงเนี่ยได้ล้านหนึ่ง ให้เขาไปซุ่มเรียก แต่ว่าเขาถืก 20 คนสิ เขาอีกซุ่ม ใน 20 คนถืกผู้ใดปุ๊บ ผู้นั้นก็ได้ล้านหนึ่ง
อ๋อ เขาซุ่ม
เขาเรียก N3 นะครับ ก็ราคาก็อาจสิบ่สู้หวยนั่นเขาเจ้า แต่ก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่เฮ็ดให้เฮาซื้อได้โดยบ่ต้องย้านเลขอั้น
อ๋อ
เพราะมันเป็นของรัฐบาลนะ
เขาก็ได้ยินคือกัน โอ้ย คุยกับหมอรวยนี่ได้แต่แนวใหม่ๆ อยู่เรื่อยเว้ย
<laughs> นะครับ แล้วก็ผู้ใดฟ้าวหาซื้อลอตเตอรี่หกตัวนะ ก็ฟ้าวหาซื้อเด้อนะครับ พ่อรีปล่อยให้แล้ว เอาให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องนะครับ หมอรวยก็สนับสนุนตาหวยรัฐบาลไทยเด้อนะครับ หวยใต้ดินหวยพวกนี้เฮาบ่สนับสนุนนะพ่อเนาะ
แม่น
เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นี่เขาเอาไปสนับสนุนเฮ็ดถนนเฮ็ดหนทางให้เด็กน้อยกับเด็กกำพร้าเด้อว่า ให้คนพิการคนตาบอดนะครับ
ก็จังว่าให้สนับสนุนรัฐบาลไทย
ก็เลยปล่อยนะพ่อเนาะ
จังได้บอกว่าสิไปหาซื้อได้นี่
เออ สิพาไปหาซื้อ
สิพาไปหาซื้อ
เอาปล่อยแล้วพาหาซื้อแล้วปล่อยมาท่านพี่น้องเอฟซีเฮาเด้อ เอาขอบคุณพ่อรีหลายเด้อครับเด้อที่แบ่งปันในทางดีๆ เด็ดๆ ให้พี่น้องเอฟซี เลขคำนวณแม่นๆ พ่อรีมาแล้วนะครับ ลองเบิ่งอีกเด้อนะครับ เพิ่นว่าเขาปรับปรุงมาให้แล้วนะครับ เอาขอบคุณพ่อรีหลายเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ